สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Full Time Channel นะครับ โดยผมแอดเจียง คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ และเป็นคลิปเปิดช่องด้วย วันนี้เป็นเป็นวันที่สองนะฮะเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้ เราจะมาทำอะไรกัน แล้วช่องของผม จะทำอะไร เออ ไม่มีอะไรครับ บอกได้เลยว่าเราจะมาวิเคราะห์กีฬากันนะครับ เราจะมาวิเคราะห์กีฬากับคู่เด็ด VIP ในแต่ละวัน โดย เราไปตามใน YouTube ทีเด็ดในแต่ละวันว่าอันไหนมันกระแสแรงมากนะฮะ ซึ่งกีฬาฟุตบอลเนี่ยมีเตะกันทุกวันนะครับ ตั้งแต่ เช้าเย็นมืดยัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะนะครับผม วันนี้เราไปดูใน YouTube ผมเปิดมาช่องช่องหนึ่งผมเจอนะครับ เขาก็ ให้ทีเด็ดไปทางแมนซิเดี๋ยวเราไปลองฟังกันสักนิดนะครับ
คม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้ววันนี้เรามีตัว VIP มาให้สองคู่ส่วนอีกสองคู่เป็นแนวทางนะคะ
วันนี้เขามีวีไอพีให้สองคู่ครับ
คู่ที่หนึ่ง ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ อันดับหนึ่งอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านเจออันดับ
วันนี้แมนซินะฮะ
สิบสอง อย่างวูล์ฟแฮมป์ตัน
แมนซิกับอ่าเจอกับวูฟแฮมตันตีสาม
คู่นี้จะเตะกันในเวลาตีสามตรง
นะครับตีสาม
สถิติย้อนหลังสามนัดที่เคยแข่งกัน
เดี๋ยวฟัง
สถิติสามนัดของทั้งคู่ที่เคยแข่งกันแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะหนึ่ง วูล์ฟแฮมป์ตันชนะสอง และสถิติห้านัดย้อนหลังของแมนเชสเตอร์ซิตี้
นะฮะ แมนซิ ชนะแค่หนึ่งครั้งนะฮะล่าสุดนะครับแล้ววูฟชนะสองครั้ง
ชนะห้านัดรวด ส่วนสถิติห้านัดย้อนหลังของวูล์ฟแฮมป์ตันชนะสอง แพ้หนึ่ง เสมอสอง ทัศนวิสัยบอล VIP คู่นี้นะคะ ให้เลือกเชียร์เจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เลยค่ะ เพราะเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องการสามแต้มในนัดนี้ เพื่อที่จะรักษาอันดับ อีกอย่างสภาพทีมนักเตะในตอนนี้เกินร้อยแน่นอน
แล้วตอนนี้ เขาอยู่อันดับหนึ่งนี่คือแบบหนาวมากเลยนะแล้วแล้วคือ
จึงต้องเชียร์แมนเชสเตอร์ซิตี้สกอร์ถึงขั้นสองต่อศูนย์
นำอันดับสองอย่างแมนยูเนี่ยห่างสิบสองแต้มนะครับ
ที่สองฟุตบอลไทยลีกเซเรียอิตาลี อันดับหนึ่งอย่าง
มา เอ่อมาพูดกันต่อที่หน้าเว็บนะครับเราไป เข้าครับเราพิมพ์ใน Google เลยคำว่าวิเคราะห์บอล นะครับวิเคราะห์บอลแมนซิกับวูฟวูฟแฮมตันนะครับ แผนเนี่ย แผนเนี่ยคือของแมนซีอ่ะสี่สองสามหนึ่ง นะครับส่วนวูฟเนี่ยเปิดมาสามสี่สองหนึ่งเลยนะครับก็คือแบบโอ้โหมันมาเปิดหน้าแรกเลยนะ มันมาเปิดหน้าแรกเลยนะครับมันมาเปิดหน้าแรกเลย ซึ่งมันไม่กลัวแน่นอนนะฮะซึ่งมันไม่กลัวแน่นอน ถามว่า สถิติที่มันเคยเจอกันสถิติมัน มันมันวัดอะไรได้มั่งมันจะแตกกว่านี้หรือเปล่าผมก็ไม่กล้าสวนนะ นะครับผมก็ไม่กล้าสวนนะครับตัวผู้เล่นมีอะไรบ้างมีมีใครบ้างนี่ฮะ มีสเตอร์ลิงนะครับผมมีเซซุสเซซุสหน้าเป้านะครับเบนาโดหน้าต่ำนะครับ กุนโดกันนะฮะ กุนโดกันมีโร โรดี้นะฮะแล้วก็ ดีอาร์สนะฮะกาปอนนะครับก็คือชุดนี้เหมือนไม่เต็มสูบนะยังไม่เต็มสูบนะครับเดอะบอยก็ไม่มีนะครับเดอะบอยเจ็บอ่าอาเกโรก็เจ็บยาวเลยนะครับมีกองหน้าตัว ที่เอามาจับยัดเล่นก็คือกุนโดกันนะครับไม่รู้ว่าวันนี้จะเล่นหน้าหรือเปล่านะฮะซึ่งเป๊ปมันเคยจับไว้นะฮะส่วนตัวผู้เล่นของ ของเอ่อวูฟนะฮะมัน ก็ชุดเดิมครับก็เตาเล่อะไรพวกนี้ฮะ โซเซ่แล้วก็กองหน้ากองหน้าอย่างดีโก้โจต้าก็ไปอยู่ ใช่โจต้าวะเนี่ยที่ขายให้ลิเวอร์พูลไปนะครับ เหมือนหมดเขี้ยวหนามครับผม ผมว่ายังไง วันนี้ ฟอร์มทีมคือ แมนซีแม่งเอาแน่เอาสามแต้มแน่ฮะยิงได้ก็รอดูเม็ดสามเม็ดสี่แล้วกันแล้วเล่นในบ้านด้วยนะครับตอนนี้บอกได้เลยว่ามั่นใจนะครับชนะมาทุกโปรแกรมเลยครับผมขนาดในพรีเมียร์ลีกเนี่ยในพรีเมียร์ลีกเนี่ยห้านัดชนะหมดทุกนัดเลยนะครับแถมเกมอ่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับก็ กดอ่ามุนเช่นกลับบักไปนะครับไปเยือนเขาด้วยนะฮะชนะ สองศูนย์ นะครับผมวันนี้เราก็ฟันธงให้แมนซีแล้วกันนะครับทั้งสองทางเลยผมดูสักสองที่นะคือสรุปไวๆนะครับ ก็วันนี้นะ จะบอกง่ายๆเลย นักลงทุน ถ้าใครเป็นนักลงทุนเนี่ยสกอร์สูงแรกมีแน่นอนนะครับแต่แนะนำให้กดสดตอนบอลแข่งเนี่ยสักสิบนาทีไปแล้วนะฮะราคาที่หน้าเว็บนะครับ ลูกครึ่งครบสองนะฮะหรือว่า หนึ่งจุดห้า ลบสองนั่นเองนะฮะราคาน้ำ น้ำแดงนะฮะลบจุดศูนย์เก้าเก้านะครับเดี๋ยวเราลงทุนไปสักห้าร้อยบาทแล้วกันนะฮะตามผมนะครับผมแอดเจียงนะฮะกดไปห้าร้อยบาทขำๆนะฮะแนะนำนะครับเด็กที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีไม่ควรเล่นตามนะฮะ ไม่ควรเล่นตามนะครับผม โอเค จัดไปที่แมนซิตี้นะฮะสกอร์สูงมีแน่นอนนะครับสูงแรกนะฮะกับสูงเต็มเวลาแล้วก็ อยู่ฝั่งเจ้าบ้านนะครับแมนซิตี้นะฮะลูกทุ่งเคลือบสอง นะครับ ฟันธงไปเดี๋ยวเราไปคู่ต่อไปนี่ครับ คู่ต่อไปเป็นอะไร
อย่างลาซิโอเปิดคัลโซเซเรียอาอิตาลี อันดับเจ็ดอย่างลาซิโอเปิดบ้านเจออันดับสิบเจ็ดอย่างโตริโนบอลคู่นี้จะแข่งกันในเวลาเที่ยงคืนตรง
ไปที่อิตาลีฮะ ลาซิโอกับ ลาซิโอกับโตริโนนะฮะ
สถิติย้อนหลังสามนัดที่เคยแข่งกัน ลาซิโอชนะสามนัดรวด และสถิติห้านัดย้อนหลังของลาซิโอชนะสองแพ้สามนัด ส่วนสถิติห้านัดย้อนหลังของโตริโนชนะหนึ่งเสมอสี่ ทัศนวิสัยบอล VIP คู่นี้นะคะ เจ้าบ้านอย่างลาซิโอต้องการเก็บสามแต้มในนัดนี้เพื่อที่จะขยับขึ้นอันดับต่อไป แต่ก็ซึ่งจะประมาททีมเยือนไม่ได้ในนัดนี้ แต่เกม
เขาบอกประมาทไม่ได้งั้นเราไปดูเลยวิเคราะห์เขาบอกให้ลาซิโอนะครับแต่ลาซิโอนัดที่แล้วแพ้มานะแพ้มานะครับ คือสถิติมันเดี๋ยวดูใน นี้ก็ได้ครับลาซิโอนะฮะ ลาซิโออันดับเจ็ดนะครับผมโตริโน โตริโนคือบวยเลยนะ โตริโนคือบวยเลยนะ เอ้ยอันดับที่สิบเจ็ดนะฮะอันนั้นมันโคโตเน่พูดผิดครับผม เสมอสี่ ชนะหนึ่งเอง ล่าสุดลาซิโอนี่ก็ ผลงาน แพ้ชนะแพ้แล้วก็ชนะชนะ เอาไงดี ไปดูราคาหน้าเว็บกันดีกว่า เอ้ยไปดูการวิเคราะห์ก่อนเราวิเคราะห์ก่อนทาง YouTube นะฮะทาง YouTube ให้ไปลาซิโอนะฮะเราวิเคราะห์กันก่อน โอเค แผนเหมือนกันเลยนะครับ ผมว่ามีมีแหลกอ่ะมีแลกกันแหลกอ่ะ นะฮะมีแลกกันแหลกครับคือ สามห้าสอง สามห้าสองเลยครับกลางแน่นทั้งคู่ฮะใครพลาดก็โดนอ่ะแล้วหลังรั่วถ้าหลังใครรั่วก็จบนะครับถ้าหลังใครรั่วก็จบนะผมไม่พูดถึงตัวนักเตะแล้วกันไปไวๆนะฮะไปไวๆ ผลงานก็ไปดูย้อนหลังนะฮะเขาบอกลาซิโอชนะ สองศูนย์ เนี่ยครับวันนี้ลาซิโอชนะ สองศูนย์ ทางทาง YouTube ก็ให้ ทาง YouTube ก็ให้ลาซิโอเดี๋ยวเราไปดูราคาหน้าเว็บกันนะวันนี้เราจะลงทุนกันกี่บาทนะฮะ เราไปดูราคาหน้าเว็บกันครับราคาหน้าเว็บครับหนึ่งลบ หนึ่งจุดห้า หรือว่าลูกควบลูกครึ่งนั่นเองนะครับ ลูกควบลูกครึ่งนั่นเองสูงราคาสูงเต็มเวลานะครับ full time สองจุดห้า ลูกก็คือถ้าสองฝั่งยิงกันมากกว่าสามลูกอ่ะ เราก็ได้ตังค์แล้วเราไม่ต้องทายว่าใครชนะเออเจ๋งนะเจ๋งนะ ก็ตามนะ VIP สองคู่นะเขาบอกเราก็ตามไป ขำๆนะครับแนะนำ น้องๆที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะครับไม่ไม่ให้เล่นตามนะครับขอให้คนที่บรรลุนิติภาวะแล้วนะเล่นได้นะครับก็คือตอนนี้บอกได้เลยว่าเว็บมันเยอะมากนะครับอยู่ที่ใครจะเล่นที่ไหนยังไงนะครับ ป่ะผมก็จะกดที่ลาซิโอห้าร้อยนะครับผม ลูกควบลูกครึ่งนะครับในบ้านเจอโตริโน่ด้วย อย่าไปกลัวที่ฮะเขาบอกมาแบบนี้แล้วเราลุยเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาสรุปผลกันเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาสรุปผลกันมา ลุยไปห้าร้อยบาทนะครับ โอเค แมนซิ กับลาซิโออ่าลาซิโอเตะตอนไหนวะเที่ยงคืนครึ่งนะฮะเราจะรู้ผลของลาซิโอก่อนนะครับเราจะรู้ผลของลาซิโอก่อน แล้วก็มาด้วยแมนซินะครับก็คือ เล่นอย่างนี้นะฮะ ลงเดี๋ยวเราจดสถิติกันทุกวันทุกวันนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมกับ แอดเจียงนะฮะกับช่อง Full Time Channel คลิปนี้เป็นคลิปแรกเป็นคลิปเปิดตัวนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาสรุปกันนะฮะ ก็วันนี้ก็ไปละ สวัสดีครับ บ๊ายบาย